โปรตีนสารอาหารที่มีโปรตีน เดี๋ยวนักเรียนต้องรู้ว่าโปรตีนในอาหารที่นักเรียนเลือกไปนั่นมีอะไรมั่ง อ่า อ่า นักเรียนไม่ต้องจดก็ได้ เพราะสิ่งที่เราเรียนรู้เพื่อทบทวนเพื่อจะไปแยกว่าอาหารที่เราเลือกมานั้น มันมีสารอาหารอะไรบ้าง นะ โปรตีนก็ได้จากโปรตีนสัตว์กับพืชนะแล้วทีนี้เรามาดูที่ว่าประโยชน์ ประโยชน์ของโปรตีนนะ หนึ่ง สร้างความเจริญเติบโตให้กับ ร่างกาย สร้างความเจริญเติบโตให้กับร่างกาย และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แต่ครูเชื่อเหลือเกินว่าแต่ละกลุ่มเลือกไปสองอย่างเนี่ยต้องมีโปรตีนต้องมีสารอาหารครบแหละ พิซซ่าก็มีครบนะ มีอะไรบ้างหรือยังไม่รู้ไม่รู้จักไม่เคยทาน อ่าให้พลังงานแก่ร่างกาย นะให้พลังงานแก่ร่างกายรู้ประโยชน์ก่อนนะ สร้างน้ำย่อยฮอร์โมนน้ำนม สร้างน้ำย่อยฮอร์โมนน้ำนม หมดยัง ช่วยรักษาความสมดุลของร่างกายของน้ำในเลือด สร้างความสมดุลของน้ำในเลือดนะในเลือดที่อยู่ในร่างกายนี่แหละ เมื่อกี้ดู ดูภาพแล้วครูให้นักเรียนร้องเพลงอะไรในใจนะ ค่าน้ำนมอ่ะ นมนี่มีประโยชน์มหาศาลมากมีค่ามากมาย นะ เพราะฉะนั้นวัยรุ่นอย่างเราก็ควรที่จะเลือก กินอาหารประเภทโปรตีน ให้สูงนะครับ ช่วยรักษาความสมดุลของกรดและด่างในร่างกายนะครับ ทีนี้ขบวนการเวลาเรากินกินพวกเนื้อเนื้อสัตว์ เนื้อนมอะไรเนี่ยที่มีโปรตีนนะนะพอกินเข้าไปเนี่ยมันจะมีขบวนการไปใช้ในร่างกายอย่างไร กินเข้าไปบอกว่ากินเข้าไปเดี๋ยวก็ถ่ายออกมา การถ่ายออกมานั้นเป็นกากของอาหารใช่ไหม อุจจาระ คือกากของอาหารที่เหลือ แต่สารอาหารเนี่ยมันเข้าไปดูดซึมในร่างกายตรงไหน ตรงไหนมีใครทราบ โอเคถูกต้องตบมือให้เพื่อนที่ตอบว่าลำไส้เล็ก เพื่อนในห้องเราตอบดังแล้วว่า อาหารถูกย่อยสลายการดูดซึมสารอาหารไปเลี้ยงร่างกายอยู่ที่ลำไส้เล็ก ทานเข้าไปนะ มันก็ ดูให้เข้าใจพอดูให้เข้าใจมันถูกย่อยเป็น กรดอะมิโน นะ แล้วก็เก็บไว้ ให้พลังงานสำรอง สร้างความเจริญเติบโตให้กับร่างกาย นะ ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ อ่า ไอ้นั่นมัวถามข้าวผัดกะเพราอีก อ่า ยังยังหิวใหญ่เลยไอ้ทางโน้น ทางโน้นบอกข้าวผัดกะเพรายังไม่เสร็จ ยังเหลือส้มตำปู นะไอ้นั่นเลือกอะไรพิซซ่าไปกิน มีโปรตีนทั้งนั้นแหละโปรตีนเนี่ยให้ประโยชน์กับร่างกายอย่างนี้นะแบบนี้ อืมอืมอืม ที่บ้านครูนะ ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่ หุงข้าวไว้กินเอง อ่าอ่า ก็ต้องมีส่วนเนี้ยที่ครูชอบอ่ะอาหาร สูตรสูตรโปรดอาหาร อาหารหลัก บางคนบอกอ่าเนี่ย ก็ช่วยได้เนี่ยโปรตีนในนี้มีไหม โปรตีนในนี้มีไหม มีในข้าวไม่มี มีในเนื้อสัตว์นะมี อ่าทีนี้มาดู สารอาหารที่สองก่อนที่เราจะแยกนะสารอาหารที่สองก็คือคาร์โบไฮเดรต อ่าดูประโยชน์เลยนะเพื่อไม่เสียเวลา ประโยชน์ของคาร์โบไฮเดรต อ่าให้พลังงานอีกแล้ว ให้ความอบอุ่น นำอาหารโปรตีนนำอาหารโปรตีนไปใช้ประโยชน์ ให้เต็มที่ มันช่วยมันช่วยเอาเอาโปรตีนไปสร้างร่างกายด้วย อ่า อ๋ออ๋อขอโทษขอโทษไม่ต้องดู เร็วไปหน่อย นะเพราะบางคนอยากจดมี อ่ะเนี่ยประโยชน์สำคัญของคาร์โบไฮเดรต ได้มาจากพวกอะไรเมื่อกี้ทราบแล้วนะ ก็เป็นที่รู้กันว่าข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมันอะไรเนี่ย ให้ประโยชน์ดังนี้อ่ะทีนี้การนำไปใช้นะครับการนำไปใช้ของสารอาหาร คาร์โบไฮเดรต เป็นพลังงานสำรองด้วย นะ เป็นองค์ประกอบสำคัญนะ น้ำตาลในเลือดอ่า เอามาดูเลย ว่าคาร์โบไฮเดรตถูกย่อยเป็น น้ำตาล เห็นไหม พวกข้าวแป้งน้ำตาลเนี่ยกินเข้าไปแล้วมันจะถูกย่อยเป็น น้ำตาล พอเป็นน้ำตาลแล้วก็ใช้ใช้พลังงานน้ำตาลเนี่ยให้พลังงานด้วย นะแล้วก็สะสมในรูปไขมัน นะครับสะสมในรูปไขมัน นะเริ่มรู้ขึ้นนะรู้ขึ้นว่า รู้ขึ้นว่าไอ้โปรตีน มันก็ ย่อยมาเป็นโดยเป็นกรดอะมิโนแล้วก็ให้พลังงานช่วยเหลือซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอส่วนคาร์โบไฮเดรตก็เป็นน้ำตาลกลูโคส นะจากคาร์โบไฮเดรตมาเป็นน้ำตาลกลูโคสและให้พลังงานสะสมอยู่ในรูปไขมันด้วยนะ อ่าทีนี้อันที่สามนะ ไขมัน ไขมันได้จากพืชและสัตว์เหมือนกันเหมือนกับโปรตีนใช่ไหมเหมือนกัน นะได้จากพืชและสัตว์ทีนี้ไขมันนั้นจะมีประโยชน์อย่างไร บางคนบอกว่าไขมันไม่มีประโยชน์เลยอยู่หน้าท้องหมดเดี๋ยวเอาออกให้หมด ไขมันทำให้อ้วนไม่มีประโยชน์ นะจริงๆแล้วถูกต้องเรารู้กันอยู่ว่าประโยชน์ของไขมันนั้นให้พลังงานและความอบอุ่นแล้วก็ ทำให้ ความอบอุ่นกับร่างกาย ช่วยในการกระทบกระเทือนได้ ปริมาณไขมันในใน ในเลือดมากก็ไม่ดีนะ อันนี้ประโยชน์นะครับประโยชน์ของไขมัน อ่ะ ทีนี้ไอ้วิตามินบางอย่างมันละลายในไขมันมีไหม มี วิตามินบางอย่างละลายในน้ำมีไหม มีมาดูว่าในไขมันจะมีวิตามินอะไร A D E K เดี๋ยวงานกลุ่มร่วมกันทำสิครับ นะไม่ใช่ว่าหน้าตั้งหน้าตั้งตาทำคนเดียวเดี๋ยวคนอื่นไม่รู้เรื่อง งานกลุ่มอ่ามาดูไขมันเลยแล้วก็ ถูกย่อยเป็น กรดไขมัน แล้วก็ใช้ประโยชน์นะใช้ประโยชน์ ให้พลังงานสะสมไว้ในพลังงานสำรอง ต่อไป วิตามินได้จากไหน นี่ได้จากพวกนี้ ผักผลไม้เอาวิตามินมีประโยชน์อย่างไรเอาประโยชน์เลย ประโยชน์ ช่วยให้การเจริญเติบโตช่วยให้ร่างกายทำงานได้ตามปกติ นะ เมื่อกี้เขาบอกไขมัน วิตามินที่ละลายในไขมันมีอะไร A D E K แล้ววิตามินที่ละลายน้ำมีอะไร ไม่รู้ไม่รู้ดูผังดิ ทบทวนการลืมในเรื่องของโภชนาการ นี่วิตามิน ละลายในไขมัน วิตามินอะไรกี่อย่าง อ่าสี่ลูกศรมันก็บอกอยู่แล้วว่าสี่อย่าง วิตามินอะไร ฮะ A D แล้วในน้ำอ่ะ ยังจำได้ไหม B วิตามิน B มีมีกี่ B และ B ห้าสิบสองไปไหน B ห้าสิบสองเครื่องบินโน่น C B ก็ C มี B ฮะ ละลาย แก้ที่แก้ที่แก้ที่ แก้ที่แก้ อ่านี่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 มี ยอยักษ์มันหายไปไหน ใช่ไหม อ่าสมมติว่าแก้แล้วก็แล้วกัน นักเรียนล่ะแก้ ละลายในในน้ำนะถ้าละลายในน้ำมีอะไรบ้าง อ่าสองอย่าง B อะไรมี B หนึ่ง B สอง B หก B สิบสอง ไม่มีมีแค่ B นี้ นะ อ่า เกลือแร่ ทบทวนไม่ไวหน่อย นะเดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวทำงานไม่ทันเกลือแร่ก็มีประโยชน์อย่างไรช่วยเสริมสร้างและซ่อมแซม โครงสร้างของร่างกาย แล้วก็ควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆนะเกลือแร่ เกลือแร่มีอะไรบ้างถ้าพูดถึงเกลือแร่นี่ก็เราก็จะมาดูแคลเซียมฟอสฟอรัสเหล็กไอโอดีนโซเดียมอะไรเนี่ย ใช่ไหม เราพูดถึงสารอาหารนะ สารอาหารมีกี่กี่ประเภท อาหารมีห้าหมู่สารอาหารมีกี่ประเภท หกสิครับ อันนี้อันนี้คือเกลือแร่นะ ไอโอดีนโซเดียม มีกี่อย่างอ่าดูอันอันแรกด้วย นี่แคลเซียมฟอสฟอรัสเหล็กไอโอดีนโซเดียม อ่า อันนี้ถือว่าเป็น สาร ที่เป็นเกลือแร่นะ ที่เป็นเกลือแร่ อ่ามาดูน้ำ สารอาหารที่หกสุดท้าย น้ำมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไร อยู่ในใจอยู่แล้วในสมองอยู่แล้ว สร้างความสดชื่นแจ่มใสให้กับร่างกายส่วนประกอบของเซลล์ช่วยย่อยและดูดซึม อาหารเข้าสู่ร่างกายน้ำมีประโยชน์เยอะนะ ร่างกายขาดน้ำไม่ได้เลย ช่วยอ่า นำอาหาร ออกซิเจน ไปเลี้ยงส่วนต่างๆร่างกาย น้ำช่วย ช่วยขับถ่ายของเสีย น้ำช่วย ช่วยหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆ น้ำช่วย ควบคุมอุณหภูมิในร่างกายน้ำช่วยหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆสามใช่ไหม อ่า ทบทวนความรู้เก่านะแล้วเดี๋ยวงานกลุ่ม เดี๋ยวเราจะมาดูงานกลุ่มบางคนแอบทำซะเสร็จแล้วก็มีบางกลุ่ม แอบทำ ทีนี้มัวมัวแอบทำอยู่คนเดียวคนอื่นไม่รู้เดี๋ยวก็ต้องบอกด้วยนะ บอกด้วยนะนักเรียนอาเชิญนะครับมีเวลาเล็กน้อยกลุ่มที่เสร็จแล้วเชิญเป็นตัวอย่าง ข้างหน้า อันนี้ใช้ได้เลยใช่ไหม เอากลุ่มที่เสร็จแล้วก็กันเป็นตัวอย่างหน่อย กลุ่มที่เมื่อกี้ อ่ากลุ่มที่สามมาแล้วนักเรียนลองฟังนะว่ากลุ่มที่สามเขาแอบทำแล้วเสร็จก่อนแล้ว ซึ่งบางกลุ่มยังไม่ได้ทำหรือกำลังทำอยู่ อ่า
แฮม
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเพื่อนชื่ออะไรแนะนำตัวแล้วก็กลุ่มที่เท่าไหร่
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงมนัสนา นาคนุเคราะห์ อยู่ชั้นม หนึ่งทับหนึ่ง เลขที่ยี่สิบค่ะ เป็นตัวแทนของกลุ่มที่สาม
ได้รับอาหารอะไรไปบอกด้วย
ได้รับอาหารแฮมเบอร์เกอร์กับข้าวผัดกะเพราค่ะ
โอ้โหยอดเลยแฮมเบอร์เกอร์กับ
ข้าวผัดกะเพราค่ะ
ว่าไปเลย
แฮมเบอร์เกอร์ประกอบด้วยขนมปัง ได้สารอาหารได้แก่คาร์โบไฮเดรต สอง ผักได้แก่กะหล่ำ กะหล่ำปีฝรั่ง แตงกวา มะเขือเทศ หอมใหญ่ สารอาหารได้แก่วิตามินและเกลือแร่ สาม เนื้อสัตว์ สารอาหารได้แก่โปรตีน ไขมัน ข้าวผัดกะเพรา หนึ่ง ข้าว ได้สารอาหารได้แก่คาร์โบไฮเดรต สอง กระเทียม พริก กะเพรา แตงกวา สารอาหารได้แก่ไขมันและวิตามิน สาม เนื้อสัตว์ ได้แก่โปรตีน สี่ เครื่องปรุงรส ได้เท่ากับรสชาติค่ะ
อ่า ก็ ครบกี่หมู่
ห้าหมู่
ขอถามนะอ่านักเรียนใครสงสัยถามได้ว่าอะไรไม่ครบไม่ครบครบกี่หมู่
ห้าหมู่ค่ะ
ห้าหมู่อ่าครบห้าหมู่ถูกต้องแล้วปรบมือให้เพื่อน
ขอบคุณค่ะ